ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ รัฐบาลแค่ถอยตั้งหลัก แต่ไม่หยุดกาสิโน ในที่สุดรัฐบาลก็ต้องยอมถอยแต่ไม่ยอมหยุดเรื่องบ่อนกาสิโน ว่าด้วยร่างกฎหมายการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หรือร่างกฎหมาย Entertainment Complex ซึ่งเดิมกำหนดไว้แล้วจากการเลื่อนระเบียบวาระขึ้นมา เพื่อให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประชุมพิจารณาในวันที่ 9 เมษายน คือวันนี้ ที่รัฐบาลต้องยอมถอย ก็เพราะการลุกขึ้นมาคัดค้านต่อต้านกาสิโนของประชาชน ขยายวงกว้างไปยังทุกภาคส่วน เรียกว่าทุกองค์กรทุกสาขาอาชีพ ไม่เว้นแม้แต่แวดวงแพทย์ที่แสดงตนเปิดตัวออกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งนับวันเสียงไม่เอากาสิโนก็ยิ่งดังกระหึ่มไปทั่วทุกพื้นที่ในประเทศนี้ การประกาศถอยของรัฐบาลครั้งนี้ มาดามแพทองโพยได้แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 8 เมษายนเมื่อวานนี้ พร้อมกับหัวหน้าพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล ที่พากันมายืนเรียงหน้าเป็นพระอันดับเหมือนกับสร้างภาพให้เห็นว่า ไม่มีการแตกแถวในพรรคร่วมรัฐบาล จากที่มีกระแสข่าวว่า อดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณขู่จะขับพรรคการเมืองที่ร่วมเป็นรัฐบาลผสม หากไม่ร่วมสังฆกรรมกับพรรคเพื่อไทย ในการลงมติรับหลักการร่างกฎหมาย Entertainment Complex มาดามแพทองโพยแถลงว่า หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีได้พูดคุยกับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลถึงปัญหาและวิกฤตต่างๆ ที่ประเทศกำลังประสบอยู่ทุกวันนี้ ทั้งเรื่องแผ่นดินไหว การเยียวยาต่างๆ ซึ่งกระทรวงแรงงานยืนยันแล้วว่าดูแลแน่นอน ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ โดยรัฐบาลจะดูเรื่องการยกเว้นกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อช่วยให้พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีการพูดคุยกันในเรื่องของภาษีที่สหรัฐอเมริกามีมาตรการออกมา เพราะเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องรีบในการแก้ปัญหาต่อ ส่วนเรื่องอื่นๆ ก็คงจะรอได้พรรคร่วมรัฐบาลคุยกันหมดแล้วว่าจะดำเนินการอย่างไร ไม่ว่าเรื่องที่เกิดวิกฤตแล้วหรือเรื่องก่อนหน้านี้ สำหรับเรื่องคาสิโนนั้น ผู้สื่อข่าวได้ถามมาดามแพรว่า สรุปว่าเลื่อนการพิจารณากฎหมาย Entertainment Complex ออกไปใช่หรือไม่ ซึ่งมาดามแพรตอบว่า ต้องดูว่าในสภาจะดำเนินการอย่างไรต่อ ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลที่คุยกันเห็นว่าควรเอาเรื่องเร่งด่วนก่อน อย่างไรก็ตาม ผู้สื่อข่าวถามจี้ต่อว่า จะนำเรื่อง Entertainment Complex กลับมาพิจารณาอีกเมื่อไหร่ ปรากฏว่ามาดามแพรตอบแบบเหมือนจะงงแต่ไม่งง เพราะตอบแบบเด้งเชือกหนีเหมือนนักมวยถูกต้อนเข้ามุมว่า เราไม่ได้ถอนหรือดึงเรื่องกลับมาในระหว่างนี้ ก็รับฟังความคิดเห็นไปได้เรื่อยๆ อยากจะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นพรรคร่วมรัฐบาลเห็นว่าเราควรจัดลำดับความสำคัญของเรื่อง เพราะที่จริงเราจัดลำดับขั้นตอนว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหน บางเรื่องเราก็ไม่ทราบว่าจะเกิดขึ้น เช่นแผ่นดินไหว ถ้าอ่านระหว่างบรรทัดจากคำตอบของมาดามแพรก็อาจจะตีความได้ว่า รัฐบาลโดยพรรคเพื่อไทยจำต้องถอยไปก่อน โดยอ้างการจัดลำดับความสำคัญของปัญหาที่ชาติบ้านเมืองกำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ ซึ่งยกเรื่องเหตุแผ่นดินไหวมาบังหน้านั้น หากดันทุรังจะเอาให้ได้ ย่อมเกิดปัญหาลุกลามบานปลายแน่ เพราะถนนทุกสายของประชาชนที่ลุกขึ้นมาคัดค้านต่อต้านคาสิโน มีกำหนดนัดมุ่งสู่สภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 9 เมษายนนี้ เพื่อประท้วงกดดันให้รัฐบาลและสสในสภาหยุดคาสิโน นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังได้ถามต่อว่า จะนำร่างกฎหมายฉบับนี้เข้าสู่การพิจารณาในสมัยหน้าใช่หรือไม่ เนื่องจากเหลือเวลาแค่ 2 วันก็จะปิดการประชุมสภาสมัยนี้แล้ว มาดามแพทองโพยตอบว่าค่ะ และว่าสำหรับเรื่องของสภานั้นจะให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องชี้แจงอีกครั้ง ผู้สื่อข่าวถามอีกว่า ระหว่างนี้รัฐบาลจะรับฟังความคิดเห็นโดยใช้รูปแบบไหน มาดามแพรตอบว่า นอกจากการรับฟังและพูดคุยคงต้องชี้แจงให้ชัดเจนขึ้น เพื่อทำความเข้าใจ โดยเฉพาะภาพของ Entertainment Complex ถูกมองเป็นภาพคาสิโน ซึ่งไม่ใช่ความตั้งใจของเรา คือทั้งครอบครัวลูกเล็กเด็กแดงไปได้หมด ไป Entertainment Complex ที่มีทุกอย่างอยู่ในนั้น แต่คำว่าคาสิโนในเมืองไทยมันไม่ใช่ว่าจะมีคาสิโนทั้งประเทศ ถูกกฎหมายหมด ไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของ Entertainment ที่มีคาสิโนอยู่ในนั้น ที่ได้รับการรับรองถูกกฎหมายอยู่ในนั้น ไม่ได้แปลว่าทุกที่จะถูกกฎหมายหมด แต่ยอมรับว่าต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจในรายละเอียดให้ชัดเจน เพราะการมีการพนันนอกระบบนอกกฎหมายสร้างผลเสียมาก มาดามแพยังท่องคาถาเดิมว่า ไม่ได้เน้นเรื่องเล่นคาสิโน แต่กลายเป็นว่าเรื่อง Entertainment Complex ไปถูกเรียกว่าเป็นคาสิโน รัฐบาลจะรับผิดชอบเรื่องนี้โดยการอธิบายและสื่อสารให้ชัดเจนขึ้น ว่าแปลว่าอะไรกันแน่ เพราะถ้าจะทำคาสิโนตั้งแต่แรกพรรคร่วมรัฐบาลคงไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกในการแถลงเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้ว แต่เรื่องนี้จะเป็นการทำเม็ดเงินที่เข้ามาในประเทศอย่างยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องเศรษฐกิจและปากท้อง สรุปแล้วปัญหาเรื่องคาสิโนที่ถูกซุกไว้ในร่างกฎหมายการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรที่กำลังเป็นวาระแห่งชาติในเวลานี้นั้น ก็เหมือนทางคู่ขนานระหว่างรัฐบาลกับประชาชนที่ไม่มีวันจะบรรจบกันได้ เพราะรัฐบาลโดยมาดามแพยืนยันจากการแถลงข่าวในครั้งนี้ว่า เรื่อง Entertainment Complex เรามองที่ปากท้อง ไม่ได้มองเรื่องคาสิโน เรามองที่เม็ดเงินและการจ้างงานใหม่ และมองเห็นโอกาสที่ประเทศเราจะโตขึ้น โอกาสจ้างงานหลายร้อยหลายพันตำแหน่ง และจะเกิดจุดหมายปลายทางใหม่ในการท่องเที่ยว แต่พอประเด็นถูกบิดไปมาในเรื่องของการเมืองก็มีมากเช่นกัน บิดไปบิดมากลายเป็นว่ารัฐบาลจะมุ่งเน้นในการเปิดสถานที่พนัน ซึ่งไม่ใช่ความตั้งใจนี้เลย ขณะที่ประชาชนทุกภาคส่วนที่ลุกขึ้นมาต่อต้านคัดค้านเห็นว่า คาสิโนและการพนันออนไลน์ คือที่รวมของการฉ้อฉลคดโกงทั้งปวง เช่นคอลเซ็นเตอร์ อาชญากรรมข้ามชาติ ยาเสพติด การค้ามนุษย์ การค้าประเวณี โจร นักตีชิงวิ่งราว และเป็นบ่อเกิดรวมทั้งแหล่งรวมอบายมุขทั้งมวล เป็นที่ฟอกเงินผิดกฎหมายทั้งหลายที่อยู่ใต้ดิน ให้กลายเป็นเงินที่อยู่บนดิน และสำคัญที่สุด หากผีพนันเข้าสิง ประชาชนคนไทยแล้ว ชาติบ้านเมืองวิบัติชิบหายแน่ สำคัญที่สุดก็คือ หากรัฐบาลพรรคเพื่อไทยยังไม่หยุด ประชาชนก็ยังไม่ถอย โดยทั้งเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศหรือคปท.สปปส.และกองทัพธรรม ซึ่งเป็นทัพหน้าของประชาชนยังจะจัดชุมนุมหน้ารัฐสภาตามนัดในวันที่ 9 เมษายนคือวันนี้เหมือนเดิม ทั้งนี้นายพิชิตชัยมงคลแกนนำคปท.ได้โพสต์เฟซบุ๊กหลังจากมาดามแพแถลงเมื่อวานนี้ว่า การเลื่อนออกไปไม่ใช่การยุติหรือยกเลิกร่างกฎหมายดังกล่าว แต่เป็นเพียงการลดกระแสต่อต้านจากประชาชนเท่านั้น พร้อมทั้งระบุว่า มาดามแพทองโพยกำลังเลื่อนหลอกประชาชน พิชิตชัยมงคลย้ำว่า ข้อเสนอของประชาชนคือให้หยุดไม่ใช่แค่เลื่อนเราไม่เอาคาสิโนและพนันออนไลน์ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty